พ่อมาเดาหนาเด้อผู้สาวเด้อ ใจฉันบางหวังไว้สักวัน ขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหมใจมาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจจะตัดเยื่อใยไปรับแล้วไม่กลับมา สู่หน้าตาเรือพันยาแต่ตัวโอ้ทุนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้าให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาพักสักคืนก็ยังดี เป็นพี่มาปากก่อนเป็นพี่มาปากก่อนแต่คอยจะไม่ได้สิพอได้สิได้มาอยากพอนาละหัวเธอจะลูกเธอจะร้อนนอนลูกอยู่จะรออะไร รักหัวเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำอย่างไรเมื่อเราฉีกกันแล้ว แต่ทำหัวเขาที่คนแม่ ฉันมีแววปลายามาข้าง บุญเหลือฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงสีเมียก่อนลูก รู้ดีว่าเราทำไม ถูกแต่ความพันพึงนั่นมันยังฟังใจ เฮ้พี่เดโนสาวสวยจ้า มาพอให้ดีใจนักแน่มาพอให้ดีใจนักแน่แต่บอกแม่พ่อได้ทำให้อื่นนักเพิ่มหาในพี่น้องผู้นี้แหละก็ได้แต่เธอไม่สละรักของใจบ้าง ส่วนตัวนั้นไม่มาไม่ดี ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็น ถึงเป็นน้อยก็เป็นแฟนได้ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ฟังสักวันฉันยอมตัวตัว ไอ้ว่าชั่วสีผัวชาวบ้าน มันอดอยู่อย่างท้องรัง ลูกแลใจเมียน้อยก็ยังคอยดู ขอบคุณทางกล้องจ้า เฮ้เฮ้ วันจะมาเดือดยามนอนมาเววันจะมาเดือดยามนอนมาเวโอ้จะได้รู้ว่ามันมาที่พี่บางขอน้องแต่แต่รอชีราชีรอได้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 แต่รอรอรอ รอ เรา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 โอ้ เรา โอ้ ขอเสียงปรบมือสักครั้งได้ไหมคะกราบขอบพระคุณสำหรับพี่น้องแฟนเพลงใครที่ยังไม่มีแฟนขอเสียงหน่อยเร็ว สาบาน กล้าสาบานบ่ ก็เป็นร้อยผัวมากสิคะ นะร้อยผัวมาตัวไอ้วะ บอกสามีว่ามาซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า แหมกลับไปบ้านให้ไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวไปเด้อ เงื่อนไหลนะคะวันนี้ศิลปินบนเวทีมากมายคุ้มมากๆสำหรับพี่น้องแฟนเพลงขอบคุณสำหรับป้าป๋าด้วยนะคะผู้ชายหน้าเวทีนะเวลาดูไม่ได้ดูหนังหน้าหมอลำหรอกดูหนังหีอย่างเดียวเลย อืม คุ้มแห้ง ดีแล้วล่ะผู้ใดนั่งไกลๆนั่นผู้นั้นก็ทันสมัยผู้นั้นช่วย นั่งไกลๆเห็นแต่หัวหนูนี่แหละนี่ นั่งด้านหน้าเห็นหัวนี่คือกันค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะพูดนะ ผู้ชายมาแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเมื่อนี้นะคะศิลปินบนเวทีแห่งนี้เริ่มต้นโดย น้องมุกและก็น้องวาวนะคะผ่านไปแล้วศิลปินกิ่งแก้ววาไรตี้นะคะแล้วก็ศิลปินหนุ่มหล่อขาว หน้าตาดี
โอ้โห
น้องไอเบี้ยวิรภาพชัดๆไปขุดได้มาจะใช้อ่อนพอ
แต่มันในปลา
โอ้ย รอคักรอแน่ศิลปินที่นี่ไหม
รอที่สุดแล้วไอ้ไอ้เอื่อยในทีมงาน
หามาได้ดีแล้วมันบ่ได้
สุดยอดแล้วครับผม
เว้ยว่ามันไอเบี้ยวิรภาพเว้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะศิลปินสาวสวยค่ะหมอลำสาวสวยหมอลำในตาเซ็กนมเล็กแต่หีใหญ่นิตยาสารคาม
โอ้ยจะแม่นย่องเอาจากของข้างนอก
เอาผู้ใดสิให้ผู้อื่นมาย่องทายย่องท่าสันผมมาย่อง หมอลำนิตยามีสโลแกนว่าหมอลำในตาเซ็กนมเล็กแต่หีใหญ่ ผู้ใดอ่านกินนมเสียใจบ่มีดอกจ้ามีแต่สิสู่กับป้องน้ำตัวหีแท้แน่นอนเขาบอกว่าสุภาพสตรีหนาจังไหนหีจังสั้น ผู้ลังคนว่าเอ้ยของนิตยาหน่อยของสัญญาก็นั่นดีไหม อ่ะสิบ่บอกยังไงเพราะวันนี้ศิลปินมีอีกหนึ่งกระคุเลยนะคะว่าจะเป็นโคโคยอาจารย์โคโคยมาถึงแล้วนะคะ คุยใหญ่คุยใหญ่มาหอดแล้ว โคโคยนะคะบองเมียนพระสมจอย หัวใจตั้งว่าสมจอยแหละ
แม่นยังสดใจ
ฉี่กัน เออและศิลปินปิดท้ายผู้เลยรูปเพอเวอร์อยู่ ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ไก่รู้ได้ดิว่าเราลองเพลงอย่างนี้
เพลงยังครับ
ไก่จ๋าเป็นบอ น้ำตาจ้าหน่อยเป็นบอ
เอาเอาโบแมนครับผม
เอา เจ้าเดี๋ยวมาคือแท้ มาคือลูกแพ้ไหมไทยแท้ อ่ะ ขอเป็นอนุญาตพี่น้องกันแล้วกันค่ะอาจารย์นักดนตรี ลมสาวเขาหลายใจ